นะใช่ไหม
ดีใจที่แบบสุดท้ายแล้วก็ได้ได้เต็นท์ที่ตัวเอง
ขอบคุณครับพี่ขอบพระคุณมากๆพี่โอ๊ตบอกว่ามาดูเล่นๆพี่แบงค์บอกว่ากูก็โอนเล่นๆ
จริง ไม่มีอยู่จริง
กูโง่เล่นๆโอ้เล่นไม่
โอ้เล่นๆเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้พี่กำลังเซ็นเอกสารอยู่นะครับลูกค้าแป๊บหนึ่งนะครับพี่บอกกูฝันไปวะ
ว่า กูฝันไปวะ อันนี้เรื่องจริงเหรอแค่ไปกินข้าว
เป็นลื่นเลย
เด้งหน้าเฟซมันบอกป้าดูรถรถอะไรวะ ข้าวคำแรกต้มตำวางปุ๊บรถขึ้นมา รถอะไรวะอ่าเดี๋ยวไปดูไปดูจะไปบริจาคเลือดอ่ะเดี๋ยวไปดูรถก่อนก็ได้ดูเล่นๆนะ
สุดท้ายแล้ว
กูโอเล่นๆ
สองแสนบาท เออขวัญวันเกิดวันนี้วันเกิดพี่
เออ เอ อวันนี้วันเกิด
วันนี้วันเกิดพี่เขาพอดีเลย ชิ้นใหญ่ไหม
ฝั่งนี้
ใหญ่มากค่ะ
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 ใหญ่ค่ะ
พอโอนเสร็จปุ๊บลุกขึ้นมาเป็นไง
ไม่หิวข้าวละ
โอ้โหขาแป้เลย
เดี๋ยวไปดูก่อนอันไหนนะที่เป็นของขวัญของขวัญที่พี่แบงค์ซื้อให้พี่
อ๋อ
พี่โอ๊ต
ให้พี่โอ๊ตเหรอ
โอ้โหไม่ได้ธรรมดานะนี่คุณพ่อสายเปย์ นี่จริงๆเปย์หรือเปย์
เป้ เป้
จริงๆแล้วพี่โอ๊ตหรือพี่แอนเป็นคนเห็นคลิปบอยเนี่ย
โอ๊ตค่ะโอ๊ตโอ๊ตดูโอ๊ตดูบ่อยมาก
โอ
ติดตามมานานแล้วนะติดตามมาแบบ
้ เป็นปีเนาะเมื่อกี้คุยกันอะ
ใช่ใช่ใช่คือแบบพอกับคุยกันคือแบบติดตามมานานเป็นปีแล้วเนาะ
เป็นปี
จริงๆแล้วมาแล้วทีหนึ่ง
ใช่ใช่
โอ้โห
มาแล้วเป็นไง
ไม่มี
เรื่องเล่า
<laughs> พูดได้ไหมก่อน
กูมานี่กูละ
พูดได้พูดได้
ไม่มี
พูด
พูดได้
ใครคือไม่มีใครเห็นเราอะ
ได้เหรอ โอ้โห ไม่มีใครเห็นกูเลยกูนั่งเดินดู
เออ
ไม่มีไม่มีพนักงานหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะไม่เห็น
ไม่แน่ใจอ่ะ
มีเห็นใครอยู่ไหมวันนั้นชี้ได้เลยนะ
ใครเลย ไม่ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็นรีบบอกไม่เห็นเลย
เห็นรถ
ไม่เห็นไม่เห็น
เห็นรถอย่างเดียว
ก็เลยบอก มาอะไรเต็นท์ไหนเนี่ยไม่มีใครเอามาดูกูเลย
เออ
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 เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะที่เมื่อกี้ที่คุยกันอ่ะพี่โอ๊ตก็มีเต็นท์ของพี่โอ๊ตอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ส่วนพี่พี่แบงก์ก็มีเต็นท์ของพี่แบงก์อยู่แล้ว
ผมมีของผมเป็น
เล็งไว้อยู่แล้ว
โอ้ยสิบกว่าเต็นท์
ผ่านทุกวันไงเขาเล็งไว้อยู่แล้วตรงนั้น
อ่ามันมีที่หนึ่ง
อืม
แล้วก็อีกหลายที่เลยมันมีเรื่องเล่า
อ่า
ทะเลาะกันเรื่องเต็นท์
เพราะว่า
เพราะกูจะไปเต็นท์เนี้ย
อ่า
มึงก็จะมาจากเต็นท์เนี้ย
เออใช่
ก็กูก็ถามว่ามึงจะมาทำไม
เฮ้ยอันนี้คือความสัตย์จริงอันนี้คือความสัตย์จริงเลยค่ะ
นี่ เอฟ ซี ผม เอฟ ซี ผม สุดท้ายสุดท้ายแล้วเป็นไง
สุดท้ายแล้ว
เออเออ
ก็ต้องมาลองอีกทีนึง
ต้องมาที่นี่
ใช่
มาลองอีกทีนึง
มาทีคือมาเล่นๆ
มาเล่นมาลองอีกทีนึง
ใช่
มาดูเฉยๆเขาบอกมาดูเฉย
ดูเฉยๆ และเรื่องของเรื่อง นัดเขาไว้สิบเซลล์
อ่า
นัดแล้วนัดอีกนี่มาฮะไอเราก็ไม่ตอบ
ๆเฮ้ยจริงนะเปิด message Messenger ดูได้เลยอ่ะ
เออ
ว่าว่านัดไว้แล้วอะไรไว้แล้วแต่ว่าอืม
นัดแล้วนัดจริง แต่เขา ไม่ไป
เออ
หลอกแล้ววันนี้หลอกเลยนะ
เห็นพี่โอ๊ตมาแกล้งกระซิบผมว่าหลอกเราไปไหว้
พระเจ้าตากค่ะ
หลอกไปเจ้าตาก
เออ
เออ
โน้เดี๋ยวเราไปกินอะไรนะ บิ๊กซีกันแล้วพึกชาบู
ชาบูชิชาบูชิ
เจ้าชิเจ้าชิ
ชิไหม พูดคำหนึ่งเก่าแล้วเอ้ยงั้นเราไปพระเจ้าไหว้พระเจ้าตากองค์ใหญ่กัน
อ่า
ไปทำไมในเมืองไม่ใช่พระเจ้าตากเราคิดไปแล้วว่าเราวิ่งรถน่ะเราเห็นเต็นท์หนึ่ง
อืมเล็งไว้แล้ว
เดี๋ยวกูจะมาดูเล็งไว้แล้วกูเห็นแล้วขึ้นสะพานปุ๊บ
รู้เลยว่าจอดตรงไหน
เออรู้เลยว่า ล็อกล็อกสุดท้ายคันที่เท่าไหร่เรารู้หมดแล้ว
อ่า
มึงเขาไม่มา
สุดท้ายพี่ก็ยอมพี่โอ๊ต
เออไม่
ยอม
ใช่
ต้องมาดูที่นี่
มาดูเฉยๆมาดูเฉย
ใช่ ดูเฉย
พี่โอ๊ตก็แบบว่าเอ้ยมาดูเฉยๆมาดูก่อนมา
ๆดู
ๆเออ
ดูก่อน
ก่อนว่าเอาไหมเพราะว่า
ใช่
ก่อนหน้านี้เรามาแล้ว
อืม
มันไม่ได้ฝังใจหรอกมาแล้วกูจะเจอใครไหม
ขอโทษครับพี่ รอบแรกมาไม่มีใครต้อนรับเลยเดิน
แต่จริง
ก็ยัง
กลับแบบคอตกเลย
ๆหรือ
ก็ยังจะมาอยู่ไง
ไอ้นี่ก็สวย
แต่ยังจะมาอยู่ใช่ขอบคุณนะครับพี่ที่ยังให้
ก็ยังจะมาอยู่
แต่เขาก็
โอกาสถามจริงรอบแรกโกรธปะ
ไม่
ไม่กดแต่งงมากกว่าว่าแบบเออทำไมไม่มีคนเดินมาหาเราเลยวะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้โกรธ แล้ว กลับมาแล้วงานกูบอกมึงแล้ว
เออ
ไม่มีใครมาบอกกูเลย
เออ เออโดน
เอ
เออ
บัฟโดนบัฟแล้วเป็น
ด่า
อโดน
ไง
เสร็จแล้วเฮ้ยไปกับกูดิกูต้องไป
บัฟแล้วเนี่ย
นี่เขายังรักเดียวใจเดียวอยู่นะเขายังให้โอกาสผมแล้วก็
ใช่ใช่
โอ้
มาอีกรอบนึง
ใช่ค่ะ
อยากจะบอกเลยไหมเราไม่ได้อวยนะ
อ่า อ่า
เราพูดความจริงเลยว่าเขาดูเช้า เราส่งไปเขาไม่ดู
อ่า
เราส่งไปเขาไม่ดู
อืม
มึงไม่ดูของกูเลยกลับมาทะเลาะอีก
เออ
ถามว่าเมื่อไหร่จะตอบ
เอออันนี้จริงอันนี้จริง
จริงใช่ไหม
จริงจริงเต็มเฟซรถเลย
เมื่อไหร่จะไปดูเต็มเลย
แท็กมาตลอดเลย
แท็กแท็กแท็กนี่นี่ก็สวย มันก็เมินมึงให้กูกูก็เมินมึงเหมือนกันกูก็ดูของกูเออ
เออเหมือนกัน
เออ
แล้วก็ทะเลาะกันทะเลาะเสร็จก็นอน
อืม
ล่าสุดกินข้าวสัมพานแล้วจำได้เลยต้มตำหอยดองข้าวเหนียวหนึ่งจานข้าวสวยหนึ่งจานพอถาดวางปุ๊บกูจะกดโทรศัพท์ปั๊บนี่ส่งมาเลยนี่ไงมาแล้ว
อ่า
มาแล้ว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 เออ
เต็นท์คุณบอย อะไรวะเต็นท์คุณบอยเออไปก็ได้อย่าไปดูเล่นๆแล้วกัน
อ่าตามใจเขาหน่อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูค่อยลากไปพระเจ้าตาก
เออ เออตามใจเขานิดนึง ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
แต่แล้วพี่ก็รู้ว่าเฮ้ยจะหลอกเราไปแล้ว
แต่แล้ว เออ
เออ
ไม่ได้
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวต้องมานี่ก่อนเออขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยพี่โอ๊ตนี่น่ารักมากเลย
รอบไปแล้วเพราะว่า เพราะเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวเราออกว่าเดี๋ยวเราออกทางนี้นะ
อืม
เราวางแผนจะออกทางนี้นะ
เออ
ออกบางบอนสามเท่าลมใจนะปั๊บเวลาพึ่งเลี้ยวขวาปั๊บลงซ้ายมือเลยเจอ
อืม อืมอืม ชี้ตั้งแต่สะพานเลยกะชี้ตั้งแต่สะพานเลย
ชี้เลย เรียบร้อย
เออมานี่ก่อน
เรียบร้อยที่นี่เลย
อ้าวโอเคสรุปวันนี้มันจบเรียบร้อยแล้วอ่ะพี่รู้สึกยังไงกับเต็นท์ผมบ้างตอนเนี้ย
จบ มันเปลี่ยนความรู้สึกผมเลยจริงๆนะอันดับแรกเลยผมเห็นใบการันตีแล้วเราเห็นกระตา
ถามจริงๆอืม อืม
เพราะว่าเขา
มาตรวจจริงอะไรจริงอะไร
โอ้ย เอาพูดตรงๆนะ
อืมอืม
คุณงัดขนาดนี้เลยเหรองัดทุกซอกดูทุกมุมถ่ายทุกรูผมเป็นคน
ก็เลยทำให้เราเชื่อมั่นและมั่นใจพี่กับผมอ่ะเราพวกเดียวกันอยู่แล้ว
เออมันเออ
เออเชื่อมั่นอยู่แล้ว
ผมกำลังถามอยู่แล้วเออกำลังถามว่าจะจะทำไงที่แบบเออพี่ความรู้สึกพี่อ่ะ
เออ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 
คือวันนี้
เออ
ผมเห็นอ้าวขนาดเลี้ยวเข้ามาเมื่อตอนบ่ายอ่ะ ถ้าไม่ถ้าไม่จริงนะมึง
แอบเดินมาอีก
เออจะมีคนออกมาหาก่อนเปล่า
ดูดิดูดิ ดูดิว่าจะมารับจะมารับเอาเงี้ยภาษาชาวบ้านนะจะมารับกูอีกไหมถ้าไม่รับเนี่ยมึงโดนแน่โอ๊ตมึงโดนแน่เดี๋ยวมึงโดนกูแน่
เออ เออมึงโดนแน่ว่า ไม่เรียกใครด้วย
เออ
เหมือนเหมือนสไตล์เดิมเลยไม่เรียกใครด้วย
อืมอืม
ย่องแบบย่องข้างหลังเดินมาตรงกลางเลยโดยที่จะเห็นกูไหม
เออเออสุดท้ายแล้ว
ที่ผู้หญิงเดิน
พี่ผู้หญิงคนสวยออกมาเลยน้องเขาออกมาเลย
เอ
คนสวย <laughs>
พี่นี่ไหมคะ
อรอดแล้ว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 
เออรอดแล้ว รอดแล้วหนึ่งดอก ตรงนี้ไหมคะเขาก็ยืนงงๆนะ ลุงมาจากไหนวะเนี่ยประมาณเนี้ย
<laughs>
เออมาดูแล้วก็ชี้มาดูคันนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็มีเฮียคนหนึ่งเนาะ
อืม
มารับช่วงต่อ
อ่ามาดูรถให้เพราะว่ามีการเทรดรถกันอืมอืม
ใช่ มีเอ่อมาดูดูว่าเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวไปเทสรถนะเออขับอย่างนี้ได้นะอยากให้ขับไปไกลแต่ด้วยความเกรงใจเราขับแค่นี้พอแล้วแค่สองกิโลพอแล้วไม่ต้องไปเยอะมันจะรถเราเขาอยากได้ให้เขาขับเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า แล้วสุดท้าย
อันเนี้ยจุดไคลแม็กซ์ไอ้ไอ้คนนี้มันใครวะสงสัยจะเป็นเด็กมั้งเอาน้ำมาให้เรากิน
อ่า
เออเพราะ
ของนั้นคือ
คุณบอยนี่เอง
เจ้าของเจ้าของ
<laughs>
เจ้าของ
สายเป้นะนี่วันเกิดตะกล้องหันมา เขาให้ของขวัญกันแบบนี้นะครับลูกค้า
ผัดใส่เป
นี่
อ่า
วันนี้วันนี้นี่ชวนมาดูเล่นๆป้าว่าไงเจอคำนี้เข้าไปป้าก็โอนเล่นๆเลยครับ
เออ
ดู
โอ้เล่นเล่น
สองแสน
เฉยๆดูเฉยๆอ่ะ
โอ้
สองแสนตอนแรกผมไม่ได้อยู่ในสายตาพี่เลย
เออ
เออจนตอนนี้นี่เสร็จแล้วตกหลุมรักแล้วโดนตกเรียบร้อยแล้ว
<laughs> เสร็จแล้ว เออจริง มันมีความจริงใจให้กันอ่ะเออพี่ไปตรงนี้นะพี่ไปอย่างเงี้ย ให้ตรงนี้นะรถมันโอเคอย่างนี้นะมันเป็นแบบนี้นะผมบอกพี่ตรงๆก่อนนะว่าอย่างนี้อย่างนี้นะพี่พี่โอเคอ้าวเราโอ
เออ
ขายโอซื้อโอมันก็คือโอเคผมให้ฉายาบอยบักพะล่วง
ใช่ไหม
โอ้ขนาดนั้นเลยจริงๆแล้ววาจาผมไม่ศักดิ์สิทธิ์เท่าพี่โอ๊ต
จริง เออว่ะ
ที่ที่จบได้ไม่ใช่เพราะผมผมแค่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พี่โอ๊ตแปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเนาะ
เพราะพี่โอ๊ตนี่เขา
เออ
โอ้ย
เขาเต็มที่มาแล้วใช่ไหมพี่โอ๊ต
ใช่ใช่
อันนี้ต้องแบบว่า
เต็มที่ขนาดขนาดไหนรู้ไหมลูกค้าเต็มที่ขนาดแบบว่าจะมาที่นี่แหละถึงแม้ว่าครั้งแรกมาเนี่ยจะหน้า
ใช่
เออ
หน้าแตกไปแล้วทีหนึ่งนะไม่มีคนมารับนะ
แตกเลยไม่แตก
เออแล้วก็โดนโดนพี่แบงค์ซ้ำเติมนะเป็นไงกูบอกไปที่อื่นมึงก็มาที่นี่เออ
สามเป็นไงล่ะกูบอกแล้วไปที่อื่น บอกแล้วไปที่นี่
สุดท้ายวันนี้ก็ตั้งใจจะมาที่นี่อีก
ใช่
ใช่
แต่โดยกศโลบายนี่เขาหลอกให้ไปไหว้
พระเจ้าตากค่ะ
อ่าพี่โอ๊ตรู้ไหมวันนั้นตอนนั้นรู้ไหม รู้ว่าเขาหลอกไหม
ใจโอ๊ตอ่ะรู้
เราว่าเราเหนือชั้นวางแผนแยบยลแล้ว
โอ้ยนี้ชั้นกว่า
อันนี้ขั้นเทพกว่า
โอ้โห
เออ
สรุปแล้ว
จบ
รถเลือกพี่แล้วพี่ก็เลือกรถ
รถ ใช่
ใช่ก่อนวันเกิดชิง
มีอะไรจะบอก พี่โอ๊ตไหมพี่สำหรับของขวัญชิ้นนี้
ให้แล้วนะสิบหกสิบเจ็ดปี
เออ
มาเต็นนี้ผมให้นิยามเลยจบที่บอยเบาที่สุดจริง
แต่เขาก็ดีนะ ขอบคุณมากๆเลยครับพี่โอ๊ตขอบคุณมากๆเลย
จริงผมให้นิยามคำนี้เลยจริงๆ
ขอบคุณมากๆ
คือจริงใจกับผมทุกอย่างอ่ะผมก็เลยเปลี่ยนขอโทษนะ
ไม่เป็นไรครับพี่ขอบคุณมากหลังจากนี้ไปให้น้องได้ดูแลนะครับเครื่องเกียร์รับประกันให้ปีหนึ่งหมื่นโลและส่วนเรื่องโครงสร้างก็รับประกันให้นะครับ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ
สามารถตรวจสอบเข้าศูนย์ได้นะครับถ้าตรวจว่าเจอมีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมก็คืนเงินให้เต็มจำนวน
ครับ
แล้ววันนี้ผมขอร่วมกับพี่มอบของขวัญให้พี่โอ๊ตด้วยได้ไหม
ได้ครับขอบคุณมากเลย
ก็ให้ประกันภัยชั้นสองบวกให้พี่ไปด้วยนะครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ฟรีค่าโอนแล้วก็ฟรีค่าสลับป้ายให้
ครับเพราะ
ทุกอย่างเลยนะครับ
เพราะผมผมเบาที่สุด
จบที่บอยเบาที่สุดนะก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปเก็บไว้เป็นความทรงจำหน่อยนะ
ได้
ได้
ค่ะ
ลงมาหน้ารถกัน
จ้า
ได้
หนึ่งสอง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ขออนุญาตอวยพรนะพี่ขอให้พี่สมหวังตลอดทั้งปีเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางมีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตแล้วก็มีโชคดีอยู่รอบตัวนะพี่นะ
พรปากจ้า จ้า ครับ
เฮงๆรวยไปด้วยกันเลย
สาธุสมพรปากครับ
นะครับสาธุขอบคุณครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้ได้ที่อย่างที่หวังแปลงใหญ่ๆเลยนะโอเคก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่สองคนนี้น่ารักมากๆเลยนะครับต้องขอบพระคุณนะครับที่ให้ผมได้อยู่ในความทรงจำของพี่เขาทั้งสองคนไปด้วยรับรองนะครับจะไม่ทำให้ผิดหวังถ้าลูกค้าท่านใดอยู่บ้านดีนะครับต้องที่นี่รถบ้านมาร์เก็ตขีด Boyza ขอบคุณครับ